กำลังจะขึ้นเครื่องบินไปเวียดนาม
Cabin crew prepare for arrival.
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราอะมาถึงเวียดนามแล้ว สนามบินของเวียดนามนะคะ จินจ่าตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่โรงแรมฮอยอันนะคะ อยู่ที่เวียดนามเมืองดานังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องกันเลยค่ะ ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อย แต่ว่าอันนี้คือห้องน้ำมีอ่างสกุชชี่ใหญ่มาก แล้วมองทะลุออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ ห้องนอนนี่นะคะ คือห้องนอนของเรา มีทีวี มีชั้นวางของตรงนั้นด้วยนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดเจ๋งสุดด้วยนะคะ 1 2 3ชิง สะพานมังกรค่ะ สวยมาก เห็นคลองเห็นทุกอย่างนะคะ
ไงลูก
โอเคค่ะ
ที่เราเดินมาจากหน้าโรงแรมนะครับ เราก็เดินมาถึงตรงนี้เราดูจากนี่มาร้าน เฝอบักไห่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง
ได้มากินเฝอร้อนๆในวันฝนตกนี่ดีเลยนะคะก็เป็นเฝอเนื้อนะคะ แล้วเขาก็บอกผัดผักบุ้งแบบนี้ไม่เหมือนของบ้านเรานะคะ อร่อยขอให้ลองชิมดู
เดินไปไหนกันครับ
ไปนู่นเลยค่ะสะพานมังกรพ่นไฟ
แม่ลูกเป็นไงบ้างครับ
ก็คิดว่าสวยมากเลยค่ะแต่ว่าลมแรงมากฝนตกฝนตกฝนตก
ลมแรงมาก นี่มารอกินซีฟู้ดนะคะเมื่อกี้เราสั่งไปกั้ง2ตัวใหญ่ แล้วก็แถมกุ้ง4ตัว แล้วก็มีกุ้ง4ตัว มีหอยหลอด มีแถมหอยนางรมอีก เราสั่งไปแบบย่างเมื่อกี้จะได้กินได้ด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูของจริงกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
นี่ครับบรรยากาศนะฮะคนกินเยอะแยะเลย
นี่ค่ะมาแล้วนะคะ กุ้งเผาได้8ตัวนะคะ แล้วก็มี ปลาหมึก ก็มีหอยนางรมกับหอยอย่างเงี้ยเหมือนหอยหลอดเนาะแล้วก็หอยตลับนะคะ แล้วเรารอ lobster ใหญ่2ตัว อันนี้500,000ดองค่ะ500,000ดองก็ประมาณ750 บาทค่ะ
ล็อบสเตอร์มาแล้วค่ะใหญ่สมคำล่ำลือมาก
แล้วรสชาติเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ โอเค แต่เสียดายไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบไทยอ่ะจะเลิศมาก แต่อันนี้ก็โอเคค่ะ ใช้ได้ มาถึงของหวานนะคะ เรามากินกล้วยทอดเวียดนามกันค่ะ ก็เหมือนเป็นกล้วยหอมทอดเนาะ อร่อยดีเหมือนกัน แป้งมันจะมีความแบบข้างนอกกรอบข้างในแบบเหนียวๆนิดนึง ก็แปลกดีค่ะ แล้วก็ส่วนกล้วยก็จะนุ่มละลายไปเลยอะค่ะ
เหมือนร้านกาแฟของโรงแรมนะครับ แล้วก็ นะครับ ตรงนี้มีมุมเหมือนแบบถ่ายรูปกันนะครับ
Already arrived in Hue. The name of this area is Lang Co. Its original name is Lang Co. Lang is village from historic.
เรือนี้เขาก็เป็น prop นะฮะ มิกกี้เป็นไงลูก
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นแบบเขาขาย pearl นะฮะ นี่ครับเป็นโต๊ะทำงานของ กษัตริย์เขานะครับ สมัยก่อน ก็มีของประดับ เขาบอกว่าหินอ่อนนะครับ เป็นแบบมนุษย์ทำขึ้นมาเอง หมายถึงว่าเป็น painting นะครับ
งานละเอียดมาก ที่เขาบอกว่าตอนที่สร้างต้องนำเข้าพวกกระเบื้อง มาจากจีนมาจากญี่ปุ่นเอาแบบคุณภาพดีๆมาทำ ก็สร้างกันหมดนี่ก็คือเงินหมดคลังพอดีนะคะคล้ายๆกับ ตุรกีเลยเนาะ
ข้างบนเขาบอกว่าหนักเป็นตันเลยนะครับ นี้เป็นสัญลักษณ์พระอาทิตย์ตกฮะเป็นเหมือนว่าสวรรคตนั่นเอง
ฝนตกค่ะ แต่ว่าหนูลุยน้ำได้ หนูเป็นมนุษย์ มนุษย์ มนุษย์เงือก
แล้ว ข้าวสวยร้อนๆกับหลายอย่าง หมูไก่เนื้อเป็นชิ้นเป็นหนัง นี่กินเป็นไงลูกกินได้ไหมคะ แม่เป็นไงคะ
นี่ค่ะ คือเขาชื่อจริงเหรอ
ชอบ
ไหนอะ
ที่แม่เขาพูดภาษาอังกฤษ
อยู่นี่เหรอ
ภาษาที่
อ๋ออ๋อ
แถวเล่นทั้งวัน
นี่ครับ ถนน ในเมืองดานังนะครับ ก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็ไม่มีเสาไฟเลยนะครับ
สวัสดี หนูได้ซินนามอนโรลตัวใหม่ค่ะ อันนี้แม่ยอมใจอ่อนซื้อให้นะคะ หนูตั้งชื่อให้น้องว่าโมลอดจัง
ก็เป็นตลาดเหมือนตลาด อารมณ์เหมือนจตุจักรเราอะครับ
ซึ่งจากตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดฮานนะคะ ของสดขายเยอะมาก ตอนนี้เหม็นเหม็น
มิกิได้ชุดหนาวใหญ่มาสีมิ้นท์ค่ะ ก็สวยดีส่วนแม่ได้เสื้อหนาวตัวนึงเนาะ เดี๋ยวใส่กัน นี่ของมิกิ
โอ้ว้าว
ใหญ่ สวยเลย200 บาท โบกสีชมพูนะคะ วันนี้ไม่มีมิสซาเขาก็เลยให้เข้ามาเดินชมบริเวณรอบๆได้นะคะ
ก็ มันจะเป็นสไตล์เหมือนจีนเวียดนาม
ห้องก็จะดูแบบยังไงอะไม้ๆหน่อย นะ
เมื่อกี้ฝนตกหนักมากฮะ เราก็ขี่จักรยานดั้นด้นกันมา เจอร้านนี้พอกินได้ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้างในกันครับ มันก็สวยดีไม่ให้รถเข้ามานะ นี่ครับจักรยานที่เรามาจากโรงแรม รสชาติเป็นไงบ้างลูก
อร่อยค่ะ
ดีค่ะ
แม่ค่ะ
หอมดีอันนี้เพิ่งได้กินข้าวผัด หน้าไก่แปลกดีนะคะ เป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนไก่ยำกับพวก พริกไทยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรดีค่ะ
นี่บั๋นหมี่ครับ เป็นหน้า pork ham ครับ
ค่ะตอนเย็นฝนเริ่มเบาลงแล้วนะคะ เราก็มาเที่ยวที่
เบาแน่นะวิ
บ้านหนู โอ้คนเยอะมากก็โอเคค่ะคึกคักดี
นี่นะครับเราอยู่ที่ตลาดเก่านะครับฮอยอันโชฮอยอันนะครับ มาเจอร้านอาหารแบบเป็นตลาดจริง ๆ นะฮะตลาดฮอยอัน อยู่นอกเขตท่องเที่ยวนะครับ เมื่อกี้มาเจอข้าวหมูย่างกบก็เจอ เส้นหมี่หมูย่าง มีไข่ดาวให้ด้วย พ่อกินบุญชา นะครับเป็น Trip Advisor นะครับ แล้วก็เมื่อกี้กินเกลี้ยงจริงๆ อร่อย
น้ำท่วมมาถึงตรงบันไดเลยนะคะ อันนี้เราอยู่ตรงสะพานอะไร
ฮอยอัน
ฮอยอันนะคะ
ชุดอ่าวใหญ่มาแล้วนะคะ อยู่แม่น้ำริมแม่น้ำฮอยอันนะเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปเที่ยวกันอีกสักทีหนึ่ง ตอนนี้เหมือนเขาจะปิดซ่อมนะครับ สะพานญี่ปุ่น อัธยาศัยดีฮะ แล้วก็ราคาที่เขาให้มาก็ ดีกว่ากด Grab เองหรือว่าหารถเช่าส่วนตัว
สวยค่ะ สนุกดี คนไม่ได้แบบแน่นมากเท่าไหร่ เพราะเราจองมากับ โรงแรมเนาะ กำลังจะเข้าไปเล่น อะไรก็ไม่รู้ เข้าไปในใจกลางโลก ไปยิงประตูกัน
จริงจ้าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บานาฮิลอากาศเย็นแต่ว่าในห้องไม่เย็นนะคะ ก่อนแรกเลยดีสุดๆเตียงของฉัน แล้วก็เป็นเตียงของพ่อแม่นะคะ <laughs> แล้วก็ มีที่ล้างมืออยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง อาบน้ำค่ะหนึ่งห้อง อันนี้เป็นห้องโถส้วม
โอเค เมื่อวานตรงนี้ที่ถ่ายตรงนี้ครับที่หายไปในหมอกเลย วันนี้อากาศดีหน่อยครับ
เรากำลังจะลงไป Golden Bridge กันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง วันนี้หมอกไม่ค่อยหนาค่ะ happy เลย
เราก็จะไปจากที่สุดสวยแล้วนะคะบาน่าฮิล บ๊ายบาย จริงจากตอนนี้นะคะเรากำลังลงจากกระเช้านะคะ เพื่อเราจะไปสนามบิน
ความประทับใจเป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากค่ะ อลังการมากเดินยังไงก็ไม่มีวันหมด ถ่ายรูปเต็มที่
เวียดนามเที่ยวนี้นะคะก็บอกเลยว่าประทับใจมากกว่าที่คิดเอาจริงๆก็มีหลายจุดที่ยังอาจจะแบบ เจออะไรที่ไม่ได้คิดบ้างเนาะอย่างเช่นแบบว่าฝนตกหนักแบบว่าไม่สามารถไปทำอะไรหลายๆอย่างได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยก็คือได้เห็นความเจริญของเวียดนามแล้วก็เห็นวิธีการจัดการของเขาที่ ทำให้แบบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอ่ะมันดูดีมันดูเป็นระเบียบมันดูปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ จากข้างล่างตั้งแต่ตรงเมืองเก่านะคะฮอยอัน อันนี้คือแบบรักษาความเป็นเมืองเก่าไว้ได้ค่อนข้างดีเลยทั้งในเรื่องของสีสันทั้งในเรื่องของรูปแบบตึกนะคะหรือแม้แต่วิถีชีวิตของคนนะคะ ส่วนดานังเนี่ยเหมือนที่เขียนไปในโพสต์ Facebook เลยว่าเขาแบบจัดระเบียบเมืองได้ค่อนข้างดีเลย ก็คือไม่มีขอทานเลยทั้งเมืองนะคะทำให้เมืองเนี่ยมันน่าเดินมากๆนะคะ ถ้าเจอขอทานที่ไหนก็คือสามารถที่จะแจ้งให้ทางการมาแล้วคุณจะได้รางวัลนำจับ แล้วก็เขาจะพาคนนั้นเนี่ยไปสร้างอาชีพ แล้วก็ส่งกลับบ้านให้มีอาชีพไปนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการจัดการที่ดีมากๆนะคะ ขึ้นมาถึงบาน่าฮิลปุ๊บยิ่งเห็นถึงความเจริญของทางเวียดนามจริงๆเลย เพราะว่าจัดการอะไรได้ดูดีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆเมืองไทยเองก็มีเขาสูงอะแต่เราไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูเป็นแบบ ที่ที่น่าเที่ยวแบบนี้นะคะ ก็วิวทิวทัศน์สวยงามอากาศดีนะคะ คนก็น่ารักพูดจายิ้มแย้มแจ่มใสก็ประทับใจมากค่ะเวียดนาม
ดีนะครับ ทุกอย่างก็แบบให้ feel ถ้าเป็นที่ไม่ใช่บานาฮิลเนี่ยก็ได้ feel เหมือนเมืองไทยทุกอย่างเลย ก็คือแบบมันจะแบบบ้านๆแบบไทยคนผู้คนอะไรก็คล้ายๆกันนะครับ ก็มีดานังใช่ไหมแล้วเราก็ไปเว้เมืองเก่าก็สวยดีขลังดี นะฮะแล้วก็ไปฮอยอันก็ฝนตกหนักก็เซ็งนิดนึงไม่ได้ไปกิจกรรมที่อยากไป แต่ว่าตอนเช้าก็ยังพอแก้มือได้นะครับ พามิกิใส่ชุดอ่าวใหญ่ไปถ่ายรูปก็สวยมากนะฮะ น่ารักมาก แล้วก็มาที่บานาฮิลนี่ก็ อึ้งในความอลังการงานสร้างแบบมาก ๆ แบบเหมือนอารมณ์ไปเที่ยว ดิสนีย์แลนด์หรือยูนิเวอร์แซลดีๆ เลยนะ ซึ่งแบบมีใหญ่แบบดีใจที่แม่กับมิกิก็ชอบด้วยครับ
จะ10 ขวบแล้วนะมิกกี้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
พ่อแม่รักมิกกี้นะคะ
อ่า